ครับสำหรับวันนี้ครับก็จะมา ปักเบ็ดนะครับกลาง ตรงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ นานะครับที่ได้ทำก็คือตอนนี้ได้ ดูดเข้าเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็จะมา ลองปักเบ็ดนะครับในสระดูนะครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ สำหรับเหยื่อนะครับ เป็นลูกปลานะครับปลากระดีนะครับ เบ็ดนะครับที่เอามากับประมาณ สิบกว่าหลังนะครับ เบ็ดสิบกว่าหลังลองไปรุ่นด้วยกันนะครับว่า หมายที่จะใส่ก็คือแถวๆนี้นะครับ เป็นแถวๆซ่านี่นะครับที่จะใส่ครับลองมาดูนะครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ครับ นี่สำหรับเหยื่อนะครับที่ใส่ครับก็คือปลา กระดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ครับก็ได้ปักเบ็ด นะครับเรียบร้อยนะครับ ครับหลังจากที่ ใส่ตอนเจ้านะครับ ปักเบ็ดตอนเจ้าเสร็จนะครับก็ได้อยู่สองแต้มนะครับแต่บ่ได้เอา กล้องมาถ่ายนะครับ ก็ได้มาสองแต้มนะครับตอนนี้ครับก็ตอน ค่ำๆแล้วนะครับ เราจะมาลองรุ่นนะครับว่าตอนค่ำๆเนี่ย จะได้กี่แต้มนะครับ โอ้ เสียงอย่างนั้น เสียงป่า รุ่นไปด้วยกันนะครับ ว่าตอน <coughs> หัวค่ำนะครับจะได้เห็นกี่แต้มนะครับ สำหรับหมายนี้ครับปักเบ็ด ปักเบ็ดในสระนะครับ ยังไม่มีตัวครับโอ้นี่มีตัว โอ้นี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้นี่ใหญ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 ่ ใหญ่อยู่นะครับ รุดไปเลยพออีกแม่ นี่สำหรับตอนเย็นนะครับ มัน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  ดูนะครับดูสภาพแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับมันบ่อน่าจะเป็น ป่าโอ้ เป็นว่าติดงูนะครับ ติดติดงูนะครับ โอ้นะครับ นี่ปลาไหลที่มีเกล็ดนะครับ ปลาไหลมีเกล็ดนะครับปลดออกนะครับ อยากปลดก่อนเลยครับเด้อ ใหญ่มากนะครับ สองตัวเลยนะครับไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ ดูนะครับดูสภาพเขานะครับสองตัวนะครับวันกันนะครับ งูทั้งสองนะครับ เขากำลังผสมพันธุ์พวกงูนะครับ ผมจะขออนุญาตปลดนะครับ วิธีปลดนะครับต้องแบบนี้นะครับปลดงูนะครับ อย่างให้เขาได้ ไกลเขานะครับ นี่ครับ ใช้แบบนี้ครับในการปลด ครับสำหรับเมื่อกี้นะครับก็ได้ปล่อยนะครับงูนะครับ ที่มากินเบ็ดนะครับมันมา กินปลานะครับปลาที่ถูกเบ็ดนะครับได้ปล่อยออกไปแล้วนะครับ เอาหลังนี้ครับหลังนี้ก็ มีรุ่นนี้ครับ รุ่นนะครับหลังนี้ก็มีรุ่นนะครับ นี่นะครับ มัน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 นะครับ โอ้นี่กระทุกนะครับ มานะครับ สุดยอดครับสุดยอด นี่ก็ได้เห็น นี่เห็นแต้มนะครับ นี่ก็ได้เห็นแต้มนะครับโอ้มันมันมันครับวันนี้ครับ เสียดายครับลูกปลาลูกปลาผมพอหลายนะครับวันนี้ลูกปลาน้อยนะครับที่ออกมานะครับ เป็นปลา กระดีนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้กำลังได้อยู่สามแต้มนะครับ ยังได้สามแต้มแต่เบ็ดยังบ่หมดนะครับ ต่อไป โอ้หลังนี้หลังนี้หลังนี้โอ้หลังนี้ทายจะถูกครับ นี่ครับทายจะถูกครับนี่ นี่ครับ มันก็จะถูกครับ มันก็จะถูกนะครับ โอ้ไปหวันไหม ขออนุญาตปลดก่อนนะครับเด้อฝัน ไปติดกับไม้นะครับไม้อยู่ข้างล่างนะครับ สวยงามครับตัวนี้ครับ งามครับมัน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 นะครับ ครับสำหรับ ตอนเย็นนะครับแต้มที่สี่ครับตอนค่ำๆนะครับ โอ้หลังนี้ หลังนี้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ อุ้ยใหญ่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 งามงามงามนะครับ โอ้นะครับ ตัวใหญ่ครับ
ไหนวะ เอออ่ะ
ได้ได้ครับนี่อันนี้นะ
เลย
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นะเว้ย
เออพาโท
จับพอดีเลยแกง ช่วงนี้ตีสองนะครับตีสอง ตีสองไปเดินดูหำรอบนะครับหลังจากเมื่อกลางวัน ได้มาสองเมื่อคืนยามหำรอบหนึ่งก็ได้อยู่เท่าไหร่นะ ได้อยู่หำเจ็ด เป็นเก้าบวกหำหกนะครับเป็นสิบห้าแต้มนะครับสำหรับ ปักเบ็ดนะครับ ปักเบ็ดวันนี้นะครับ ห้าแต้มโอเค ทานช่วงนี้ประมาณตีสามนะครับ ผลงานนะครับ
ป่าใส่งามๆทั้งนั้น
ว้างาม สุดยอดสุดยอด
ทาน ทานจะลุย
สำหรับมาปักเบ็ดนะครับ ปัก
ปลาสูบซ่า
ปักเบ็ดนะครับก็ได้อยู่นะครับ โอ้ได้หลายได้หลายเป็นกิโลปลายนะกันนี่
นี่สองกิโลเลยนี่
โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ
เจ้านี่
เจ้านี้นะครับก็ได้มา ปักเบ็ดนะครับตั้งแต่มือแรง ตอนนี้ก็ประมาณตีสองตีสามนะครับ
สูบซ่าเลย
ที่นี่ก็ถ้าจะไปเติมเหยื่อรอบนึงนะครับ ที่นี่กับรุ่นประมาณตีห้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีห้านะครับ จะเดินดูแหมสักรอบนะครับ คงรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับ ที่พักเบ็ดไว้เมื่อตีสามก็ได้อยู่ประมาณห้าหกแต้มนะครับ แต่ตอนนี้ก็ประมาณตีห้านะครับ
เออเนี่ยตึงยัง
หลังแรก เหมาะขนาด เอ้ยหลังแรก
ครั้งแรก
หลังแรกตีห้า
บินมา
โอ้ลำพุ่นปี
นี่เห็นปะ
เดินขึ้นหลัก
อืม ป่าคว่ำเฮีย โอ้คว่ำแต่
แต่
ป่า ป่าคว่ำเฮีย นี่สามสี่ตัวเนี่ยเฮีย อ้าวแต้มที่สองหลังที่สอง ผ่านไป อืม รุดไปละ ดะ ลังแบดหลังพุ่นกะโควิดอ่ะป๊าดอ่ะ ป๊าดหลังนี่ ใหญ่เนาะ ใส่งามๆเนาะ
งามใส่งามขนาด
ดะ
จะได้เหยื่อผมนี้เนาะ
ตีไปละ เดี๋ยวหมดละ สูงเกิด อืมโอ้งามขนาด
ผมมีเหยื่อ
อืม
อืมพอมันถือ ครับสำหรับเช้านี้นะครับก็ได้อยู่ถึงหมด สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดแต้มนะครับ สิบแปดแต้มครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนะครับบอลห้วยปลาไหลนะครับขอบคุณครับ